ตั้งแต่ช่วงกลางเดือนมิถุนาจนถึงปลายมิถุนา สองพันยี่สิบห้า นี้ มณฑลกุ้ยโจว ทางภาคตะวันตกเฉียงใต้ของจีน เผชิญกับฝนตกหนักจากมรสุมพายุไต้ฝุ่นหูเตีย ข้อมูลว่าน้ำท่วมหนักระลอกแรกเกิดขึ้นในช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน เป็นปริมาณน้ำฝนกว่า สองร้อยห้าสิบห้าจุดเก้า มิลลิเมตร ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จนฝนระลอกนี้ได้รับสมญานามว่าเป็นน้ำท่วมหนักในรอบ เจ็ดสิบ ปี ถนนหลายแห่งจมบาดาลกลายเป็นแม่น้ำ อาคารพาณิชย์และห้างสรรพสินค้าเต็มไปด้วยโคลน น้ำท่วมชั้นใต้ดินสูงถึง สามถึงสี่ เมตร เสาโทรศัพท์และอินเทอร์เน็ตถูกตัดขาด ผู้คนหนีขึ้นชั้นสูง รายงานความสูญเสียว่าจนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนนี้ มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย หก คน จากอุบัติเหตุจมน้ำและสะพานถล่ม ทางการจีนสั่งอพยพผู้คนมากกว่า แปดหมื่น คนในระลอกแรก และอพยพเพิ่มเติมอีกกว่า สี่หมื่น คน หลังจากมีฝนตกหนักในวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน รัฐบาลจีนยังสั่งระดมเงินช่วยเหลือกว่า หนึ่งร้อย ล้านหยวน รอยเตอร์ประมาณการตัวเลขความเสียหาย ว่าอาจจะสูงถึง หนึ่งพัน ล้าน ยู เอส ดอลลาร์ จากความเสียหายของโครงสร้างพื้นฐาน และปัญหาการเกษตรและภาคอุตสาหกรรมที่ต้องหยุดชะงักในหลายท้องที่นะครับ